เดลี่เมลรายงานว่า นาโปลีกลายเป็นทีมล่าสุดที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของคอบบี้เมนูกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์เซเรียอาไม่ปิดโอกาสที่จะคว้าแข้งวัย 20 ปีไปร่วมทีม หลังจากไม่ได้รับการการันตีเป็นตัวจริง แถมการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ไม่มีความคืบหน้า เพราะไมนูต้องการค่าเหนื่อยระดับ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เจ้าตัวยังไม่ได้ลงเล่นแม้แต่วินาทีเดียวในพรีเมียร์ลีก 2 นัดแรก หลังจากรูเบน อาโมริมเลือกที่จะใช้งานบรูโน่ แฟร์นันเดสจับคู่คาเซมิโร่ในแดนกลาง ขณะที่ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกกำลังจะเริ่มในปีหน้า เพราะฉะนั้นไมนูที่ต้องการติดทีมชาติอังกฤษ จึงมุ่งมั่นที่จะลงเล่นอย่างต่อเนื่อง มีการเปิดเผยว่าหลายสโมสรแสดงความสนใจไมนู แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดจะยอมรับข้อเสนอหรือไม่ อย่างไรก็ตามนาโปลีได้ยกระดับตัวเองกลายเป็นทีมที่พร้อมดึงตัวอย่างจริงจัง และคาดว่าจะมีการเจรจาในเร็วๆนี้ ทั้งนี้เชื่อว่าปีศาจแดงยอมลดค่าตัวจากประมาณ 70 ล้านปอนด์ลงมาเหลือ 45 ล้านปอนด์เพื่อที่จะสามารถปล่อยตัวออกจากทีมได้ก่อนเดดไลน์ตลาดซื้อขายนักเตะ ซึ่งจะปิดในวันที่ 1 กันยายน ภาพจาก Facebook Manchester United
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN